สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกค้าเกร็งทั้งคนทั้งรถเลย ลูกค้าทำตัวไม่ถูก เรียกแกร็ปคาร์แต่เจอคนขับเป็นนักร้องชื่อดัง รถอย่างหรู ทำเอาหลายคนอิจฉาลูกค้าคนนี้หนักมาก หลังจากที่เขาและเพื่อนๆ ได้เรียกแกร็ปคาร์เพื่อที่จะไปยังสถานที่เป้าหมาย แต่พวกเขาต้องพบเจอกับความเซอร์ไพรส์สุดขีด เนื่องจากคนขับที่มารับเป็นถึงนักร้องชื่อดังที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงนี้ โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปเรียกแกร็ปคาร์ปรากฏว่าคนขับคือโอ๊ต ปราโมทย์ ปาทาน นักร้องหุ่นหมีน่ากอด อีกทั้งเจ้าของคลิปยังระบุในคลิปดังกล่าวว่า เมื่อฉันขึ้นแกร็บแล้วคนขับเป็นพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตฝากบอกซับ TikTok ด้วย ต้องรู้สึกยังไงก่อน แล้วคือรถอย่างหรู ทั้งนี้ภายในคลิปเป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆ ระหว่างนักร้องชื่อดังกับเจ้าของคลิปและเพื่อนๆ แน่นอนว่าโอ๊ต ปราโมทย์ มีโอ๊ตที่ไหนย่อมมีความฮา พร้อมฝากให้มาติดตาม TikTok Account จริงกันด้วย เนื่องจากมีคนสร้างของปลอมขึ้นมาเยอะ หลังจากคลิปโพสต์ออกไป โอ๊ตยังมีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงตัวด้วย ขณะเดียวกันชาวเน็ตแซวยกใหญ่ว่า อิจฉาแต้มบุญของเจ้าของคลิปมาก เพราะนอกจากจะได้รับความสนุกตลอดการเดินทางแล้ว ยังได้นั่งรถสุดหรูอย่าง Land Rover ที่ราคาเริ่มต้นฟาดไปแบบขนลุกหลายล้านบาทอีกด้วย อย่างไรก็ตามชาวเน็ตบางคนถามว่าโอ๊ตขับแกร็บอยู่ที่ไหนอยากเจอบ้าง ซึ่งก็มีคนมาให้ข้อมูลว่าน่าจะเป็นลูกค้าเข้าช่องโอ๊ตจึงมาทำภารกิจมากกว่า เพราะสังเกตว่ามีกล้องโกโปรและใส่เสื้อสีเขียว ซึ่งน่าจะเป็นสีทีมงานจากลูกค้า อาจจะได้เห็นคลิปคอนเทนต์กันเร็วๆนี้ ชาวเน็ตตั้งตารอและชมกันไม่ไหวแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ